วัตถุมงคลนะครับ ที่นำมาให้ชมในคลิปนี้นะครับ เป็นวัตถุมงคลนะครับ ของหลวงพ่อเชิญนะครับ วัดโคกทองนะครับ อำเภอผักไห่นะครับ จังหวัดอยุธยานะครับ นี่นะครับ เป็นวัตถุมงคลนะครับ ของหลวงพ่อเชิญนะครับ วัดโคกทองนะครับ หลวงพ่อเชิญก็เป็นพระเกจิชื่อดังนะครับ ในยุคหนึ่งนะครับ ยุคเดียวกับ หลวงพ่อมีวัดมารวิชัยครับ หลวงพ่อ อะไรครับยุคนั้นอะยุคปี253กว่าๆนะครับ หลวงพ่อเมียนนะครับ หลวงพ่อเมียน หลวงพ่อมีนะครับ หลวงพ่อเมียนวัดโพกบเจ้า หลวงพ่อมีวัดมารวิชัย หลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับ หลวงพ่อเชิญวัดโคกทองนะครับ ก็ มีสร้างวัตถุมงคลออกมานะครับ มากมายหลายรุ่นนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ชื่อว่ารุ่นนะครับ เป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับ พิมพ์ซ้อนนะครับ ยันกลับรุ่นหนึ่งนะครับ ยันกลับรุ่นหนึ่ง นี่นะครับ ปลุกเสกเสาห้านะครับ เมื่อวันที่ 27 มีนาคมนะครับ 2536 นะครับ 27 มีนาคม 2536 นะครับ ก็เป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับ ด้านหลังเป็นยันกลับนะครับ ปลุกเสกเสาห้านะครับ ของหลวงพ่อเชิญนะครับ นี่ก็มาให้ดูนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อผมไม่แน่ใจว่า เนื้อเงินหรือเปล่าหรือเนื้ออัลปาก้านะครับผมไม่แน่ใจ พอดี นะครับญาติให้มานะครับ ก็ นำมาเก็บไว้นะครับ แต่ผมดูแล้วน่าจะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ ไม่ใช่เนื้อเงินนะครับ แต่กล่องมันเป็นกำมะหยี่สีน้ำเงินนะครับ มันส่วนใหญ่มันจะเป็นเนื้อเงินนะครับ ถ้าเป็นกล่องกำมะหยี่สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็เอามาให้ชมนะครับ นี่ด้านข้างเหรียญนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ แต่ถ้าวัดไม่ได้สร้างวัดไม่ได้สร้างเนื้ออัลปาก้าก็น่าจะเป็นเนื้อเงินนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจ แต่ผมไม่ได้ นี่นะครับ ไม่ได้ ซีเรียสนะครับ ก็ ญาติให้มาก็เก็บไว้นะครับ ด้านหลังจะเป็นยันกลับนะครับเนี่ยเวลาเรามองเนี่ยเห็นไหมครับ จะเขียนว่าหลวงพ่อเชิญนะครับ วัดโคกทองอยุธยานะครับ2536 เสาห้านะครับ หลวงพ่อเชิญนะครับ ก็เป็นพระที่ ศึกษาวิทยาคมนะครับ สืบทอด จากทางสายของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับ แล้วก็หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ โดยที่สังเกตว่ายัน ที่ด้านหลังเหรียญของหลวงพ่อเชิญนะครับ ในหลาย ๆ รุ่นจะเป็นยัน เกาะเพชรนะครับ ซึ่งเป็นยันของหลวงพ่อปานนะครับ ก็เป็นยันที่ครอบคลุมนะครับ พุทธคุณรอบด้านนะครับ ยันเกาะเพชรนะครับ ก็ถือเป็นยันที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแล้วก็สวยงามนะครับ ผมก็ชอบยันเกาะเพชรเหมือนกันนะครับ มัน ดูเข้มขลังดีนะครับ นี่นะครับ ข้างบนเขียนหลวงพ่อเชิญวัดโคกทองอยุธยา 2536 ข้างล่างเขียนว่าเสาห้านะครับ ก็ปลุกเสกเสาห้านะครับ อันนี้นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นอัลปาก้าเป็นเนื้อเงินนะครับ ก็ ญาติให้มาก็เลยเก็บไว้นะครับ ยังไม่ได้ มาดูนะครับ อาจจะเป็นเนื้อเงินก็ได้นะผมก็ไม่แน่ใจ แต่กล่องนะดูที่กล่องนะครับนี่กล่องเป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็จะเขียนนะครับ เจ้าสัวพิมพ์ซ้อนยันกลับรุ่น 1นะครับ หลวงพ่อเชิญวัดโคกทองนะครับ จังหวัดอยุธยานะครับ เสาห้านะครับ 27 มีนาคม 2536 นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกเหรียญนึงนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ นี่นะครับ นี่เนื้อทองเหลืองนะครับ ก็แกะพิมพ์ได้สวยงามดีครับ นี่นะครับ นี่ด้านหลังนะก็กลับยันก่อน อันนี้นะครับ หลวงพ่อเชิญนะครับ นี่ด้านหลังของเหรียญเนื้อทองเหลืองนะครับ ก็กล่องของเนื้อทองเหลืองก็จะเป็นสีแดงนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะส่องซูมให้เห็นนะครับ ซูมให้เดี๋ยวดูเปรียบเทียบกันก่อน นี่นะครับ ขวามือนะครับ อาจจะเป็นเนื้อเงินนะครับ ซ้ายมือเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ นี่ครับ แต่ถ้าไม่ใช่เนื้อเงินก็อาจจะเป็นเนื้ออัลปาก้าก็ได้นะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ โอ้ย โทษทีครับ นี่นะครับ พอซูมขึ้นมาแล้วก็สวยงามดีนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะไล่ให้ดูนะครับ นี่ ก็จะเป็นหน้าหลวงพ่อเชิญนะครับ นี่นะครับ ถ้าเป็นพวกเนื้อเงาๆเนี่ย เวลาถ่ายวิดีโอมันจะดูยากนิดนึง ก็พยายามให้มือนิ่งที่สุดนะครับ นี่ด้านข้างครับ นี่นะครับ นี่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวกลับให้ดูก่อนนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเนื้อเงินนะ อันเนี้ยนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อเชิญนี้ไม่น่าจะมีอัปปาก้า ดูจากคราบที่มันเก่าๆติดด้วยนะครับ นี่นะครับ ข้างหลังก็จะเป็นยันกรอบเพชรนะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อเชิญก็เป็นพระดีนะครับ เป็นพระดีเป็นเกจิชื่อดังในยุคนั้นนะครับ ก็มีเคยเห็นภาพหลวงพ่อเชิญกับ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ด้วยนะครับ ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ในอยุธยาจะมีอยู่ไม่กี่องค์นะครับ ที่ได้ ถ่ายภาพกับในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ก็อย่างเช่นหลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้วนะครับ มีรูปอยู่นะครับ แล้วก็หลวงปู่เทียมนะครับ วัดกษัตริย์ตาธิราชนะครับ พระเกจิชื่อดังในยุคในอดีตนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อเชิญเนี่ยครับที่ได้เห็นนะที่เคยเห็นนะครับ ภาพถ่ายกับในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ก็นำมาให้ชมนะครับวัตถุมงคลของหลวงพ่อเชิญบ้างนะครับ ก็ได้มานะครับจากญาตินะครับ ก็เก็บไว้นะครับ นี่นะครับ ก็เคยทำคลิปเป็นสมเด็จยันนะครับ เป็นข้างยันนะไปแล้วนะครับ ก็ยังมีหลวงพ่อเชิญอยู่บ้างนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะมีอีกองค์หนึ่งเดี๋ยวไว้จะนำมาให้ทำคลิปให้ดูนะครับ เป็น เหรียญหล่อนะครับ แล้วก็เป็น รูปหลวงพ่อเชิญนะครับ มีเหมือนจะมีหนุมานนะผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวไว้จะค้นแล้วมาทำคลิปให้ดูนะครับ ก็นี่ก็เป็นวัตถุมงคลนะครับของพระเกจิอีกองค์หนึ่งนะครับ ที่ นะครับมีชื่อเสียงในอดีตนะครับ ก็คือหลวงพ่อเชิญวัดโคกทองนะครับ เหรียญปัจจุบันของท่านนะครับ ในหลายรุ่นก็ยังราคาไม่แพงนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระดีนะครับ ที่วัตถุมงคลก็ราคาไม่แพงน่าเก็บนะครับ น่านำมาห้อยนำมาใช้นะครับ ก็เพื่อนๆที่ถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามช่องฮัทอยุธยาด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ